สวัสดีครับ ผมนิรันดร์ TMC นะครับ วันนี้ผม มาทำในส่วนของตู้ control นะครับ ตัว PC-01 นะครับผม ตอนนี้กำลัง wire อยู่นะครับ wiring อยู่นั่นก็หมายความว่าเดี๋ยวผมก็ต้อง wiring พวก port interrupt นะครับ interrupt ก็คือสวิตช์พวกนี้นะครับผม port ที่เป็น output output ก็คือเป็นตัว trig relay นะครับ port ที่เป็น load cell นะครับผมสัญญาณตรงนี้จะมาจากตัว ยุ้ง PC-01 ที่เป็นถังชั่งนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นไฟเข้าแล้วก็ TXRX เนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ จะเอาไปใช้ก็ต่อเมื่อต้องการระบบให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผม ตัวนี้ก็คือจะเป็นส่วนของตู้ control นะครับ มาดูใกล้ๆได้ครับ ตรงนี้จะเป็น จอหินทราย ตรงนี้จะเป็นจอปูนนะครับผม จอปูนผมแถมไปให้นะครับ ถ้าเกิดมี option เสริมก็คือชั่งปูนอย่างเงี้ยก็ใช้จอนี้ได้เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะวายตัวที่เป็นส่วนของรีโมทเพื่อให้ สตาร์ททีเดียวเนี่ยทั้งปูนทั้งหินทั้งทราย auto นะครับ นี่คือตู้ control นะครับ มันจะทำหน้าที่ ส่งสัญญาณไป trig ที่ตู้ power นี่คือตู้ power นี่คือตู้ power ของผมนะครับ จะเป็นตู้แบบ auto ได้ manual ได้นะครับผม ดังนั้นความหมายก็คือ ถ้าเราจะ manual เราก็แค่สับโหมดไป manual ปุ๊บ แล้วก็กด start stop ปกติ manual ธรรมดาเลยแบบง่ายๆ แต่ถ้าต้องการ auto เงื่อนไข auto ก็คือ รอเงื่อนไขจากการชั่งตรงนี้นะครับ รอเงื่อนไขจากการ trig ของจอชั่งที่ตู้ control ตรงนี้ มา trig ให้ ระบบที่ตู้ power ตรงนี้ทำงานนั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือชุดควบคุมตัว PC-01 นะครับ จะประกอบด้วยตู้ เบอร์ใหญ่ๆอยู่2เบอร์เลยนะครับ ที่ผม wiring อยู่นะฮะตอนนี้ผมขอ วายงานของ คุณบาสที่จังหวัดเลย แล้วก็ของคุณโอ๊ตที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันนะครับ โอเคไฟล์เมื่อกี้ทิ้งไปก็ได้ ซูมดูอุปกรณ์ในตู้ไม่ต้องซูมหรอกหมายถึงว่าเข้ามาไล่อุปกรณ์ในตู้แล้วก็ออกบ้างเข้าบ้างอะไรประมาณนี้ ช้าๆไปเรื่อยๆ